ถ้าวันหนึ่ง คุณกำลังนั่งกินข้าวแกงอยู่เพลินๆ แล้วจู่ๆทั้งร้านก็หยุดช้อนพร้อมกัน เพราะสิ่งที่ขยับอยู่ในจานของใครบางคน คุณจะทำอย่างไร เรื่องราวนี้จะทำให้คุณทั้งลุ้นทั้งขำ และอยากรู้จนต้องดูจนจบ เรื่องขำๆจากร้านข้าวแกงที่ทำให้ทั้งร้านหยุดกิน บ่ายวันหนึ่งในกรุงเทพ แดดร้อนจนพื้นถนนเหมือนจะละลาย เสียงจักรยานยนต์แทรกกับเสียงรถเมล์เก่า และกลิ่นควันจากร้านปิ้งย่างลอยมาตามลม ผมเดินเข้าร้านข้าวแกงริมถนน โต๊ะไม้เก่าเคลือบเงาจากคราบน้ำปลา เสียงช้อนกระทบจานดังเป็นจังหวะ แม่ค้ากำลังตักแกงเขียวหวานลงถ้วย กลิ่นใบโหระพาผสมกะทิลอยอบอวน ผมสั่งข้าวราดผัดเผ็ดไก่ใส่ถั่วฝักยาว นั่งลงตรงมุมติดพัดลมเก่า เสียงใบพัดหมุนเอื่อย พัดเอากลิ่นอาหารมาปะทะจมูก โต๊ะข้างๆเป็นกลุ่มคนทำงาน หัวเราะคุยกันเสียงดัง จานข้าวราดแกงวางเรียงแน่นบนโต๊ะ แก้วน้ำแข็งเกล็ดเริ่มละลายเป็นหยดน้ำ ทันใดนั้น เสียงกรี๊ดสั้นๆดังขึ้นจากโต๊ะริมประตู ทุกคนหันไปมองพร้อมกัน หญิงวัยกลางคนชี้ไปที่จานข้าวแกงตรงหน้า ดวงตาเบิกกว้าง มือสั่นเล็กน้อย ในจานมีอะไรบางอย่างขยับได้ ช้าๆและเป็นจังหวะ สีของมันกลมกลืนกับพริกและถั่วฝักยาว เหมือนตั้งใจซ่อนตัวอยู่ เสียงพูดคุยเงียบลงในทันที มีเพียงเสียงพัดลมที่ยังหมุนอยู่ แม่ค้าเดินเข้ามาดูใกล้ๆ คิ้วขมวดแน่น ใบหน้าดูทั้งตกใจและพยายามกลั้นหัวเราะ เธอใช้ช้อนค่อยๆเขี่ยออกมา สิ่งนั้นเริ่มดิ้นแรงขึ้น จนช้อนสั่นในมือแม่ค้า ทุกสายตาจับจ้อง และลมหายใจในร้านเหมือนหยุดลงพร้อมกัน ทันใดนั้น สิ่งที่อยู่ในช้อนก็หล่นลงกระแทกจาน เสียงดังแป๊ะจนหลายคนสะดุ้ง มันคือจิ้งเหลนตัวเล็ก เกล็ดมันแวววาวสะท้อนแสงไฟร้าน หางยังดิ้นไปมาอย่างดุเดือด กลิ่นผัดเผ็ดผสมกลิ่นคาวลอยฟุ้งขึ้นทันที หญิงคนนั้นลุกพรวดถอยเก้าอี้ไปชนผนัง เสียงเก้าอี้ครูดพื้นดังเอียด ชายหนุ่มโต๊ะข้างๆเอามือปิดปาก เหมือนกำลังกลั้นเสียงหัวเราะ แม่ค้าพยายามตักมันออกจากจาน แต่จิ้งเหลนตัวนั้นกระโดดหลุดจากช้อน วิ่งผ่านกลางโต๊ะไปอย่างรวดเร็ว เสียงจานช้อนกระทบกันระงม หลายคนยกเท้าหนีอย่างตกใจ พนักงานเสิร์ฟคว้าผ้าเช็ดโต๊ะพยายามตบ แต่พลาดไปโดนแก้วน้ำหกใส่ข้าวแกงของลูกค้า น้ำแข็งกลิ้งตกพื้นกระเด็นกระดอน เสียงหัวเราะปนเสียงร้องตกใจดังก้องทั่วร้าน ทุกคนลืมอาหารตรงหน้า ตาจับจ้องไปที่มุมร้าน ซึ่งจิ้งเหลนตัวเล็กวิ่งหายเข้าไปใต้ตู้โชว์แกง และเงียบหายไปเหมือนไม่เคยมีอยู่มาก่อน แม่ค้ายืนมองตู้โชว์แกง มือยังถือช้อนค้างอยู่กลางอากาศ เหงื่อเม็ดเล็กเริ่มผุดบนหน้าผาก แต่รอยยิ้มขำๆก็เล็ดลอดออกมามุมปาก ลูกค้าหลายคนค่อยๆหันกลับมามองจานของตัวเอง บางคนวางช้อนลงทันที บางคนเขี่ยกับข้าวดูเหมือนจะเช็คให้แน่ใจ ว่ามีแค่ถั่วฝักยาวกับพริกจริงๆ ชายสูงวัยโต๊ะริมหน้าต่างหัวเราะเบาๆ พูดขึ้นว่า วันนี้แกงเผ็ดมีโปรตีนพิเศษนะ ทำให้หลายคนหัวเราะตาม แม้จะยังมีสีหน้ากังวลอยู่เล็กน้อย กลิ่นกะทิและเครื่องแกงยังคงลอยอบอวล แต่ในอากาศก็เหมือนมีความเงียบแฝงอยู่ ทุกคนกินต่อแบบช้าๆ และยังเหลือบตามองตู้โชว์แกงเป็นระยะ ข้างนอกถนน เสียงรถจักรยานยนต์ยังดังไม่หยุด แสงแดดส่องลอดเข้ามากระทบจานข้าว แต่ในใจของทุกคน ภาพจิ้งเหลนที่ดิ้นในจานยังคงชัดเจน เหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวินาทีที่แล้ว แม่ค้าพยายามทำให้บรรยากาศกลับมาเป็นปกติ เธอหัวเราะแล้วพูดว่า ไม่เป็นไรนะคะแค่แขกไม่ได้รับเชิญ แต่เสียงหัวเราะของเธอก็ยังมีน้ำสั่นเล็กน้อย เด็กหนุ่มโต๊ะใกล้เคาน์เตอร์หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เลื่อนดูคลิปในเครื่องแล้วพูดกับเพื่อน เฮ้ยเหมือนในคลิปที่จิ้งเหลนวิ่งข้ามจานเลย ทำให้เพื่อนหัวเราะออกมาดัง จนลูกค้าบางคนมองค้อน หญิงวัยกลางคนที่เจอเหตุการณ์ตรงๆ ยังคงนั่งนิ่ง มือกอดกระเป๋าไว้แน่น จ้องไปทางตู้โชว์แกงเหมือนรอให้มันโผล่มาอีกครั้ง ในครัวด้านหลัง มีเสียงฝาหม้อกระทบกัน ตามด้วยเสียงกระซิบกระซาบของพนักงาน เหมือนกำลังพูดถึงเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้น ลมจากพัดลมเก่าเริ่มพัดแรงขึ้นเล็กน้อย กลิ่นพริกแกงที่เผ็ดจัดตีขึ้นจมูก ทำให้บางคนจามออกมา เสียงจามนั้นดังก้องจนบรรยากาศเงียบลงอีกครั้ง แล้วทันใดนั้น มีเสียงอะไรบางอย่างขูดเบาๆใต้พื้นไม้ เหมือนเล็บเล็กๆกำลังลากผ่าน ทุกคนชะงัก ช้อนกลางอากาศหยุดนิ่ง สายตาทุกคู่หันไปมองพื้นพร้อมกัน เสียงขูดนั้นค่อยๆเคลื่อนจากมุมตู้โชว์แกง ไปทางขาโต๊ะตรงกลางร้าน บางคนยกเท้าขึ้นวางบนเก้าอี้ ดวงตาเบิกกว้างราวกับไม่อยากเชื่อว่าจะเกิดขึ้นอีก แม่ค้าก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว มือยังกำช้อนแน่น พนักงานเสิร์ฟสองคนยืนมองหน้ากัน เหมือนรอให้ใครสักคนตัดสินใจ เสียงขูดหยุดลงกระทันหัน ความเงียบเข้ามาแทนที่ มีเพียงเสียงเครื่องปรับอากาศเก่าๆที่สั่นครืด และเสียงหายใจของคนในร้าน แล้วอยู่ๆ ใต้โต๊ะกลางร้าน บางสิ่งก็พุ่งออกมาอย่างรวดเร็ว เงาร่างเล็กพาดผ่านพื้นไปทางเคาน์เตอร์ เสียงร้องตกใจดังขึ้นพร้อมกันหลายทิศทาง น้ำในแก้วของชายหนุ่มโต๊ะใกล้เคาน์เตอร์กระเด็นหก ไหลลงบนพื้น เกล็ดน้ำแข็งกระเด็นกระจาย ขณะเงานั้นเลี้ยวหายเข้าไปใต้ชั้นวางจาน แม่ค้าตัวแข็งทื่อ สายตายังจับจ้องไปที่ชั้นวางจาน ราวกับหวังว่าจะไม่มีอะไรโผล่ออกมาอีก หญิงวัยกลางคนที่เป็นคนแรกที่เจอเหตุการณ์ ลุกยืนพร้อมคว้ากระเป๋า เธอหันไปมองประตู เหมือนกำลังชั่งใจว่าจะออกไปเลยหรือไม่ ชายสูงวัยริมหน้าต่างหัวเราะเบาๆอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เสียงหัวเราะของเขาฟังดูแห้งแล้ง ตัวมันเร็วกว่าที่คิดนะ เขาพูดพลางก้มดูใต้โต๊ะของตัวเอง เด็กหนุ่มโต๊ะมุมเริ่มยกโทรศัพท์ขึ้นถ่ายวิดีโอ กล้องเลื่อนช้าๆไปทางชั้นวางจาน เสียงบันทึกวิดีโอดังกำลังถ่ายนะดูดีๆ เพื่อนของเขายื่นหน้าเข้ามาใกล้จอด้วยความตื่นเต้น ในครัวด้านหลัง เสียงหม้อกระทบกันดังสนั่น ตามมาด้วยเสียงร้องอ้าวเฮยทำให้ทุกคนสะดุ้งหันไปทางประตูครัวพร้อมกัน เพียงเสี้ยววินาทีหลังจากนั้น บางสิ่งก็วิ่งพรวดออกจากประตูครัว พุ่งข้ามพื้นร้าน ตรงไปทางโต๊ะของหญิงวัยกลางคนที่กำลังจะเดินออก เธอกรีดลั่น เก้าอี้ล้มกระแทกพื้นเสียงดังปัง ข้าวแกงในจานกระเด็นหกลงบนพื้นเป็นคราบเหลือง สิ่งนั้นกระโดดหลบไปด้านข้าง เลี้ยวผ่านขาโต๊ะอย่างรวดเร็ว ลูกค้าหลายคนถอยกรูดติดผนัง บางคนเอามือปิดปากบางคนยกเท้าหนี เด็กหนุ่มที่ถ่ายวิดีโอเผลอร้องโอ้โห ภาพในจอกล้องสั่นไหว เพราะมือของเขาสั่นไปตามจังหวะหัวใจ ทุกคนในร้านตาจับจ้องร่างเล็กๆ นั่น มันวิ่งตรงไปทางเคาน์เตอร์คิดเงิน กระโดดขึ้นขอบไม้เก่าๆได้อย่างคล่องแคล่ว แล้วหยุดนิ่ง ดวงตากลมโตจ้องมองไปทั่วร้าน ราวกับกำลังสำรวจว่าใครคือศัตรูตัวจริง แม่ค้าก้าวถอยอีกก้าว เธอพยายามยิ้มแต่ริมฝีปากสั่น มือที่ถือช้อนเริ่มหย่อนลงข้างลำตัว ขณะที่ทุกคนในร้านยังไม่กล้าขยับแม้แต่น้อย แสงไฟนีออนเหนือเคาน์เตอร์กระทบเกล็ดของมัน จนเกิดประกายวาวเหมือนโลหะเปียกน้ำ เสียงพัดลมเก่าหมุนเอื่อยๆ พัดกลิ่นผัดเผ็ด และเหงื่อของผู้คนปะปนกันในอากาศ มันกระดิกหางช้าๆ เหมือนเตรียมจะพุ่งอีกครั้ง ดวงตาคมจ้องไปทางโต๊ะกลางร้าน จนเด็กหญิงตัวเล็กที่มากับแม่รีบซุกหน้าเข้ากับอกผู้ปกครอง ทันใดนั้น มันกระโจนลงจากเคาน์เตอร์ เสียงฝ่าเท้ากระแทกพื้นไม้ดังแปะ และวิ่งฉวัดเฉวียนผ่านช่องระหว่างโต๊ะทำให้จานช้อนหลายใบกระแทกกันเสียงกริก พนักงานเสิร์ฟคว้าฝาชีอลูมิเนียมขึ้นมา พยายามครอบมันให้ได้ แต่พลาดไปเพียงเส้นผม มันเลี้ยวฉับไปทางมุมร้านที่วางตู้เย็นน้ำดื่ม ความเงียบเข้าปกคลุมอีกครั้ง มีเพียงเสียงหายใจแรงของลูกค้าหลายคน และทุกสายตายังคงจับจ้องไปที่เงามืดใต้ตู้เย็น ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนกำลังขยับช้าๆ เงามืดนั้นขยับเล็กน้อย ราวกับมีบางอย่างกำลังเลื้อยออกมา เสียงเล็บขูดพื้นไม้ดังแผ่ว แต่ชัดเจนพอให้ทุกคนขนลุก แม่ค้าก้าวถอยจนหลังชนผนัง มือหนึ่งจับผ้ากันเปื้อนแน่น อีกมือกำช้อนราวกับเป็นอาวุธ ลูกค้าหลายคนเริ่มยืนขึ้น บางคนหันหาประตูทางออก เด็กหนุ่มที่ยังถ่ายวิดีโออยู่ ขยับเข้าไปใกล้ตู้เย็น เลื่อนกล้องลงต่ำเพื่อจับภาพให้ชัด เพื่อนของเขากระซิบเตือน ระวังนะมันอาจจะพุ่งออกมา ทันใดนั้น เงามืดก็พุ่งทะยานออกมาด้วยความเร็ว เสียงรองเท้าของคนในร้านเสียดสีกับพื้น บางคนกรีดร้อง บางคนถอยล้มลงกับเก้าอี้ มันวิ่งผ่านระหว่างขาลูกค้า แล้วกระโดดขึ้นไปบนชั้นวางแก้วน้ำ แก้วใสเรียงรายสั่นกระทบกันดังกรุ้งกริ้ง น้ำแข็งที่อยู่ในโถข้างๆกระเด็นออกมาเป็นก้อนเล็กๆ กระจายไปทั่วพื้นร้าน แม่ค้าร้องเสียงหลง รีบคว้าฝาชีอีกใบมาถือไว้ตรงหน้า พนักงานเสิร์ฟสองคนวิ่งอ้อมมาจากอีกด้าน พยายามกั้นไม่ให้มันหนีไปได้ ลูกค้าหลายคนยืนเกาะขอบโต๊ะ มองตามร่างเล็กที่ยังขยับว่องไว เสียงหัวใจของทุกคนเหมือนดังขึ้นในความเงียบ มีเพียงเสียงหอบหายใจปนกลิ่นเครื่องแกงในอากาศ มันหยุดอยู่บนชั้นวางแก้ว หางแกว่งไปมา ดวงตาจ้องแม่ค้าอย่างไม่กระพริบ ราวกับกำลังท้าทาย แม่ค้าสูดหายใจลึก แล้วค่อยๆขยับเข้าใกล้ ฝาชีในมือยกขึ้นสูงเหนือหัว ทุกคนในร้านเฝ้ามองการเคลื่อนไหวนี้อย่างตึงเครียด เพียงชั่วพริบตา มันกระโดดลงจากชั้นวาง พุ่งตรงไปยังช่องเล็กข้างตู้เย็น เสียงฝาชีกระแทกกับพื้นดังปัง แต่สิ่งนั้นก็เลี้ยวหายเข้าไปในช่องมืดทันที ความเงียบปกคลุมร้านอีกครั้ง ทุกคนยืนมองช่องมืดข้างตู้เย็น เหมือนกำลังรอฟังเสียงขยับเพียงนิดเดียว แม่ค้าหยุดหายใจชั่วครู่ พยายามเพ่งมองเข้าไป แต่ภายในช่องนั้นมีเพียงความมืดสนิท และกลิ่นอับจากฝุ่นเก่าๆ เด็กหนุ่มที่ถือโทรศัพท์ค่อยๆก้มลง ยื่นกล้องไปใกล้ช่องแคบนั้น หน้าจอสว่างวาบสะท้อนฝุ่นในอากาศ เพื่อนของเขายื่นหน้ามาดูด้วยความลุ้นระทึก ทันใดนั้น เสียงฟึบดังขึ้น บางสิ่งเคลื่อนผ่านในความมืดอย่างรวดเร็ว เงาเล็กพาดออกมาทางแสงไฟเพียงเสี้ยววินาที ก่อนจะหายเข้าไปอีกด้านของช่อง หญิงวัยกลางคนรีบร้องบอก มันไปทางครัว พนักงานเสิร์ฟสองคนรีบวิ่งตาม เสียงฝีเท้ากระทบพื้นไม้ดังก้อง พร้อมกับเสียงหม้อและช้อนในครัวกระทบกันระงม เสียงในครัวดังวุ่นวาย มีทั้งเสียงคนร้องบอกทิศทาง เสียงหม้อถูกเลื่อนกระแทก และเสียงฝีเท้าวิ่งวนไปมา ลูกค้าหลายคนยืนเกาะประตูครัว พยายามมองเข้าไป แต่ไอน้ำจากหม้อแกงที่เดือดพลุ่ง ลอยบังทัศนวิสัยจนเห็นเพียงเงาลางๆ ทันใดนั้น เสียงช้อนสแตนเลสดังกราว ตามด้วยเสียงเจอแล้ว ทุกคนในร้านชะโงกหน้าไปข้างหน้าแทบพร้อมกัน บางสิ่งพุ่งออกมาจากไอน้ำ กระโดดข้ามถาดใส่ช้อนส้อม เสียงกระแทกดังเพล้งจนโลหะกระเด็นตกพื้น มันวิ่งฉวัดเฉวียนระหว่างขาพนักงาน ก่อนจะพุ่งตรงไปทางประตูครัวอีกฝั่ง เด็กหนุ่มที่ถ่ายวิดีโอหันกล้องตาม มือสั่นเล็กน้อยแต่ไม่หยุดถ่าย ภาพในจอสั่นไหว จับเงาร่างเล็กที่กำลังหายลับออกไปหลังร้าน ประตูหลังร้านเปิดอ้าจากแรงชน แสงแดดบ่ายสาดเข้ามาเป็นเส้นยาว ฝุ่นในอากาศลอยระยิบระยับ เหมือนละอองทองที่ปะปนกลิ่นกะทิและพริกแกง มันพุ่งออกไปสู่ตรอกแคบด้านหลัง เสียงเล็บกระทบพื้นปูนดังถี่ ฝูงนกพิราบที่เกาะอยู่ข้างกำแพงกระพือปีกบินหนี ส่งเสียงกระพือดังปีกฟุ้งไปทั่ว พนักงานเสิร์ฟสองคนวิ่งตามทันที แม่ค้าวิ่งออกมาด้วย มือยังถือฝาชีเหมือนโล่ ใบหน้าเต็มไปด้วยเหงื่อและความมุ่งมั่น ลูกค้าหลายคนกรูออกมาที่ประตูหลัง ต่างพยายามชะโงกมองไปในตรอก เสียงพูดคุยสับสนดังระงม บางคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายต่อ เงาร่างเล็กนั้นเลี้ยวหายเข้าไปหลังถังขยะเก่า ที่ตั้งอยู่ติดกำแพงอิฐแตกร้าว พนักงานหยุดชะงัก ไม่กล้าเข้าใกล้เกินไป เพราะถังขยะขยับนิดๆราวกับมีบางอย่างซ่อนอยู่ข้างใน ทุกคนหยุดนิ่ง สายตาจับจ้องไปที่ถังขยะ เสียงลมพัดผ่านตรอกแคบพาเอากลิ่นอับ และกลิ่นเศษอาหารมาแตะจมูก ทำให้บางคนย่นหน้าโดยไม่รู้ตัว แม่ค้าขยับฝาชีในมือ ใช้เป็นเหมือนโล่กำบังตัวเอง พนักงานเสิร์ฟคนหนึ่งค่อยๆ เอื้อมมือไปจับขอบถัง เสียงเหล็กเสียดสีกับปูนดังเอียด เพิ่มแรงกดดันให้หัวใจของทุกคนเต้นแรงขึ้น เด็กหนุ่มที่ถ่ายวิดีโอก้าวถอยเล็กน้อย แต่ยังคงยกกล้องเล็งไปที่ถังขยะ เพื่อนของเขากระซิบเสียงสั่น ถ้ามันโผล่มานะฉันวิ่งก่อนเลย เงียบอยู่เพียงอึดใจเดียว จู่ๆฝาถังก็ขยับแรง เหมือนมีแรงจากข้างในดันขึ้น เสียงกระแทกดังตึ้งทำให้หญิงวัยกลางคนกรีดออกมาอีกครั้ง จากนั้น ร่างเล็กๆก็พุ่งทะลุฝาถังออกมา หางยาวแกว่งในอากาศ แสงแดดกระทบเกล็ดเป็นประกาย ก่อนจะตกลงบนพื้นปูน และวิ่งตรงเข้าหาฝูงคนที่ยืนล้อมอยู่ เสียงร้องตกใจดังระงม บางคนกระโดดถอยหลังจนเกือบชนกำแพง ชายสูงวัยริมหน้าต่างที่ตามออกมา รีบยกขาขึ้นหนีอย่างรวดเร็วเกินวัย มันวิ่งฉวัดเฉวียนระหว่างขาผู้คน ทิ้งรอยเล็บขีดเป็นเส้นเล็กๆบนพื้นปูน กลิ่นฝุ่นผสมกลิ่นคาวลอยขึ้นมาแตะจมูก ทำให้บรรยากาศตึงเครียดยิ่งกว่าเดิม แม่ค้ารวบรวมความกล้า ก้าวไปขวางทาง ฝาชีในมือเธอส่องประกายวับเมื่อโดนแสง เธอเงื้อมันขึ้นสูงเตรียมจะครอบลงบนร่างเล็กนั้น แต่เพียงเสี้ยววินาที มันเปลี่ยนทิศอย่างรวดเร็ว เลี้ยวหายเข้าไปในช่องเล็กๆระหว่างกำแพงอิฐสองด้าน เสียงเล็บขูดปูนค่อยๆเบาลง จนเหลือเพียงความเงียบที่กดดันทุกหัวใจ พนักงานเสิร์ฟสองคนยืนมองช่องกำแพง หายใจแรงเหมือนเพิ่งวิ่งมาหลายกิโลเมตร ลูกค้าบางคนถอนหายใจเฮือกใหญ่ ขณะที่เด็กหนุ่มยังยกกล้องถ่ายต่อ หวังว่ามันอาจโผล่ออกมาอีกครั้ง แม่ค้ายืนหันมามองทุกคน สีหน้าผสมระหว่างโล่งอกและหงุดหงิด เธอพูดเสียงดังพอให้ทั้งตรอกได้ยิน วันนี้ร้านปิดก่อนนะคะพอแค่นี้ เสียงบ่นผิดหวังดังจากลูกค้าบางคน บางคนหัวเราะเบาๆเหมือนยังไม่อยากเชื่อสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น ชายสูงวัยส่ายหน้าแล้วพูดว่า ข้าวแกงกรุงเทพนี่มีเซอร์ไพรส์ทุกวัน พนักงานเริ่มเก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้ กลิ่นกะทิและพริกแกงยังลอยอ้อยอิ่งในอากาศ แต่ตอนนี้ปนไปด้วยกลิ่นฝุ่นและกลิ่นอับจากตรอก เด็กหนุ่มที่ถ่ายวิดีโอกดหยุดบันทึก มองดูภาพในหน้าจอด้วยรอยยิ้มตื่นเต้น เขาหันไปพูดกับเพื่อน คลิปนี้ลงเน็ตต้องดังแน่ ในขณะที่ผู้คนทยอยออกจากตรอก เสียงเล็บขูดเบาๆก็ดังขึ้นอีกครั้ง มาจากในช่องกำแพงเดิม เหมือนเป็นสัญญาณว่าเรื่องนี้ยังไม่จบลงจริงๆ พนักงานเสิร์ฟสองคนที่ยังยืนใกล้กำแพง หันมามองหน้ากันช้าๆ ดวงตาเต็มไปด้วยความลังเล หนึ่งในนั้นกระซิบเสียงแผ่ว ถ้ามันออกมาอีกฉันไม่ไล่แล้วนะ แม่ค้าที่กำลังเก็บฝาชีหยุดนิ่ง หูเธอเงี่ยฟังเสียงนั้น ขนบนแขนลุกชันโดยไม่รู้ตัว ฝีเท้าเธอค่อยๆถอยห่างจากช่องกำแพง เสียงเล็บขูดเริ่มถี่ขึ้น ตามมาด้วยเสียงอะไรบางอย่างกระทบปูนเบาๆ ราวกับมันกำลังขยับตัวใกล้ปากช่อง เงามืดเล็กๆเริ่มโผล่มาที่ขอบ ลูกค้าหลายคนที่ยังไม่กลับ ขยับเข้ามามุงดูอีกครั้ง เด็กหนุ่มรีบยกโทรศัพท์ขึ้น หน้าจอสว่างจับภาพเงานั้นได้ชัด เพื่อนของเขาพูดเสียงสั่น ครั้งนี้มันไม่มาตัวเดียวแน่ๆ ทันใดนั้น เงามืดขยับแรง และไม่ใช่แค่เงาเดียวที่เคลื่อนไหว เสียงเล็บหลายคู่ขูดผนังพร้อมกัน กล้องสะท้อนในช่องแคบ เงาร่างเล็กสามสี่เงาพุ่งออกมาพร้อมกัน หางยาวแกว่งวูบวาบในแสงแดด เสียงกรีดดังระงม ผู้คนแตกฮือถอยไปคนละทิศ บางคนชนกันจนเกือบล้ม แม่ค้าตกใจจนฝาชีหลุดมือ กระแทกพื้นเสียงดังปัง จิ้งเหลนหลายตัววิ่งฉวัดเฉวียนไปทั่วตรอก บางตัวพุ่งขึ้นกำแพง เล็บขูดปูนเป็นรอยยาว บางตัวมุดเข้าใต้ลังไม้ เสียงขยับกรอบแกรบดังอยู่รอบตัว เด็กหนุ่มพยายามถ่ายต่อ แต่กล้องสั่นจนภาพพร่า หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ถึงจังหวะในหู เขาพูดหอบหอบว่า นี่มันบุกเป็นฝูงเลยเหรอ แม่ค้าสูดหายใจลึก พยายามรวบรวมสติท่ามกลางความวุ่นวาย เธอหันไปตะโกนบอกพนักงาน ปิดประตูหลังให้หมด เอาของมากั้นไว้ พนักงานรีบทำตาม ลากลังไม้และถังน้ำมาขวางช่องกำแพง เสียงเล็บขูดปูนค่อยๆเบาลง จนเหลือเพียงความเงียบที่คลุมทั้งตรอก ลูกค้าหลายคนยังยืนมองด้วยหัวใจเต้นแรง บางคนหัวเราะโล่งอก บางคนยังมองซ้ายมองขวาราวกับกลัวว่ามันจะกลับมา แม่ค้าถอนหายใจยาว เช็ดเหงื่อบนหน้าผาก แล้วหันมาพูดพร้อมรอยยิ้มเหนื่อยๆ วันนี้พอแค่นี้จริงๆ ค่ะ กลับบ้านกันก่อนนะ ผู้คนทยอยเดินออกสู่ถนนใหญ่ เสียงรถและกลิ่นควันกลับมาแทนที่ความเงียบ แสงแดดยามบ่ายทอดเงายาวบนพื้น เด็กหนุ่มที่ถือโทรศัพท์มองคลิปในมือ รอยยิ้มมุมปากผุดขึ้น เขาหันไปบอกเพื่อนว่า เรื่องนี้ต้องเล่าต่อแน่ๆ แต่คราวหน้า ฉันจะสั่งกลับบ้านดีกว่า แม่ค้ามองตามลูกค้ากลุ่มสุดท้าย แล้วปิดประตูร้านลงอย่างช้าๆ ปล่อยให้ภายในเงียบสงบ มีเพียงกลิ่นเครื่องแกงที่ยังลอยอ้อยอิ่ง และความลับเล็กๆ ในตรอกหลังร้าน ที่ไม่มีใครรู้ว่ามันจะโผล่มาอีกเมื่อไหร่ บางครั้งเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวัน แม้จะทำให้เราตกใจกลัวหรือรู้สึกไม่สบายใจ แต่มันก็สอนให้เราเรียนรู้การตั้งสติ และหาทางรับมือกับปัญหาอย่างใจเย็น เรื่องราวในวันนี้อาจฟังดูตลกปนระทึก แต่ก็เตือนให้เรารู้ว่าความไม่คาดฝันอยู่รอบตัวเราเสมอ บางครั้งสิ่งที่น่ากลัวในตอนแรก อาจกลายเป็นเรื่องเล่าขำๆ ในภายหลัง ถ้าเราเลือกมองมันด้วยสายตาที่ผ่อนคลาย ขอให้ทุกคนเก็บความทรงจำเหล่านี้ เป็นเครื่องเตือนใจว่า ไม่ว่าเรื่องจะเล็กหรือใหญ่ เราก็สามารถผ่านมันไปได้ ถ้าเราไม่ลืมที่จะยิ้มให้กับมันในตอนจบ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังเรื่องราวในวันนี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดเรื่องสนุกๆ และน่าตื่นเต้นครั้งต่อไปค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ